ดูสิมุกมานะขนาดไหน
แต่โรงเรียนเราจะขอ300
อันนี้ได้ทั้งคืน
ได้ทั้งคืน
24 ชั่วโมง
มาแล้วก็นอนในชุดอะไร
ดูสิมุกมานะขนาดไหน คน ไปค่ะ ดูคนดูคน นี่นะ ของกิน มีใครที่เรารู้จักไหม <laughs> จึงอยากจะรู้จักไว้อีกนะ มีใครที่เรารู้จักไหม นี่ไงชุดมีเยอะแยะ <laughs> นี่เพื่อนเขาไม่เคยชุดเดียว2 วัน
ชุดเดียวเที่ยว2 วันอ่ะ
<laughs> เออเพื่อนเขาไม่เคย แต่เราอะเฉยๆ นี่ นี่ของกินเยอะแยะเลย
ก่อนได้เลยนะจ๊ะเนี่ยทอด
จ้ะดีนะเอาเสือมาไม่งั้นเจอเสืออีก120 ร่มมีร่มมี ค่ะถึงแล้ว แล้ว นี่ถึงงานแล้ว ถึงงานแล้ว เข้างาน
มีบัตรก็
ต้องเดินสิ
ต้องไปรับแฟนก่อน
เออ ถึงแล้วจุดขายของที่ระลึกจ้า นี่
เอาตัวไหนดีอ่ะ
เออถึงทางเข้า โอเค นี่ กว้างๆ จุด ขายของที่ระลึก
เสือไม่เกินเท่าไหร่นะ แล้วถ้าเสือเกินทำไง
ก็พับไว้ ก็ไม่กลางหมดนี่อ่ะ อ้อม เออผ้าห่มผ้าห่ม เออ อ้อม คุณฝน อันนี้คุณนก จ้ะ คุณนก
นอนตาจะ
อ้าวนก
ก็มือกันนะ
ค่ะ
ลงทะเบียน
ครับ
ต้องมีอะไรนะเดี๋ยวก็เดี๋ยว
ครับได้ ถึงไหนถึงกัน เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน
เอามาถ่ายรูปมา
หลักฐานให้เรียบร้อยก่อนถึงเจ้าหน้าที่นะคะหลักฐานที่ได้ตรวจมาจากด้านล่างเมื่อสักครู่นะคะเตรียมหลักฐานให้เรียบร้อยก่อนถึงเจ้าหน้าที่นะคะเตรียมรถเปิดรางให้เรียบร้อยนะคะ
เออถึงแล้วถึงแล้ว อยากได้ตรงจี ไอ้นกก็เอาที่อ่ะเอาเข้าไปเนี่ยก็กดได้เลยเนี่ย